ตายแล้วหญิงมาใช่ไหม
ตื่นมาดูพระอาทิตย์เลยแล้ว
แล้วไปเก็บเห็ดโคนเฉยเลย
ได้ยินแล้วพอลุกขึ้นมาเฮ้ยมีคนตื่นแล้วตายแล้วกู
ก็เก๋เก๋ก็ไม่หลับอ่ะ สอง ได้ยินสองคนนี้คุยกันที่ลุกไปดูอะไรไปดู เพราะมันนอนหลับอยู่แล้วมันนอนไปก็ไม่หลับ
ไอ้ผมก็ ไอ้ผมก็จะสะกิดเก๋สะกิดไม่ทัน คู่สามีภรรยาก็จะสวีทกันหน่อยเช้าๆเขาก็ซิบกันสองคน
อ๋อไม่ผมมาเรียกเก๋
พอหญิงพอเก๋เขาได้ยิน ฮะเหรอตื่นแล้วเหรอ ไอ้เขาจะสวีทกันสองคนเนี่ย
ไม่ใช่ผมมาเรียกเก๋ว่ามาดู
ตื่นแล้วเหรอ
อุตส่าห์
พระอาทิตย์สวย
อุตส่าห์ทิ้งเก๋ไว้ให้อยู่กับพี่นุ๊ก
โอ้ ย
หญิงก็เห็นไหนๆเก๋มันลุกแล้วกูก็ได้วะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วใช่ไหมไม่ตอนตอนที่เรียกขึ้นมามันแดงไง
เออเออ
อ่าสีแดง
อืม
แดงมาก
แต่ไม่เห็นหรอกตรงนั้น
ขึ้นมาดูสวย
วุฒเขาเปิดหน้าต่างส่องลงกระจกไงไอ้เราก็เห็นละ เปิดหน้าต่างส่องลงกระจก
สรุปไม่ได้นอน
ผม
สรุปไม่มีใครได้นอน
สวย ผมสวย วุฒเดินออกไปเสร็จปั๊บผมกำลังจะลุก เก๋บอกเอ้าตื่นแล้วเหรอ
ก็มันไม่ได้นอนอ่ะมันก็รู้ดิ
ไม่
ก็รู้ไม่ได้นอนแต่ก็ปล่อยให้บรรยากาศก็อะไรสักนิดหนึ่ง
มันไม่ใช่ปอกกล้องนะมันเป็นเหมือนกล่องเหล้า
เอาเหล้า
เออกล่องเหล้า
เหล้า
เป็น
ตอนแรกตาเบลอร์ไง
เห็นเป็นอะไร
ปอกกล้อง
เอ็นไปปอก
ปอกกล้อง
พี่เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เห็นกล่องทองคำ
ปอกกล้องเขาหล่นเขาคงไม่ทิ้งไว้แบบนี้หรอก เขาไปถ่ายที่ไหนกันเขาไม่ได้ขยับรถนะเขาเดิน
นี่
เขาไปถ่ายใน
เห็นแล้ว เมื่อกี้ใครบอกว่าตรงนี้หมอกขึ้นตรงนี้ไหม
นก เดี๋ยวพี่ไปถ่ายจริงแล้ว
ได้เอาขาตั้ง
ไม่ใช่
อาจารย์ครับ
กล้องไปแล้วตั้งนิ่งๆ
หืม